สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ WareRon`P คนเดิมเลยเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาสอนการเล่น Murad กันนะผมในซีซั่นล่าสุดนะผม แต่ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มจาก passive ของ Murad กันเลยผม เมื่อเราทำการโจมตีสี่ครั้งครับผม จะทำให้ Murad ได้นับแต้มโบนัสพลังนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของ Murad นะครับ โอเคครับ ส่วน skill หนึ่งก็คือจะเป็นการทิ้งร่างเงาไว้ครับผม แล้วก็พุ่งได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด พอเรากดซ้ำอีกหนึ่งครั้งเนี่ย ครั้งที่สามจะสามารถกดกลับมาที่ร่างเงาได้นะครับผม ส่วน skill ที่สองก็คือ จะเป็น skill อ่าเป็นทำ damage วงกว้างนะผม เมื่อศัตรูเดินผ่านวงนะครับ ตรงขอบขอบเนี้ย จะทำให้ศัตรูเดินติด slow แล้วก็ลดเกราะด้วยนะครับผม ส่วนท่า ultimate นะผม เราต้องทำการตีทั้งหมดสี่ครั้งก่อนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น creep ป่า หรือว่าฮีโร่ครับผม ถึงจะสามารถใช้งาน ulti ได้นะครับผม ส่วนของการ combo เมื่อต้นผมให้เราไปทำ stack creep ป่าหรือ creep ไหนก็ได้ผมให้เราตีได้สี่ครั้งนะผม แล้วก็ใช้ ulti นะผม แล้วก็ใช้โดนขอบพอดีนะ หรือว่าจะใช้ในจังหวะที่เราใช้วงก่อนนะผม แล้วฝั่งตรงข้ามเขาเดินชนวงแล้วเราก็ใช้ ulti ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ งั้นก็เดี๋ยวไปตัดเข้าสู่ในเกมผม ส่วน rune item แล้วก็พลังแฝงผมจะ ใส่ไปตอนอ่าเข้าสู่ช่วงเล่นเกมนะครับ ก็สามารถไปตัดตามดูได้ โอเคครับ ตัดเข้ามาสู่กันในเกมนะครับผม ก็คลิปนี้เป็น ที่ดูกันอยู่คือตอนนี้คือผมมาอัดไว้นะครับ แล้วก็ นำมาวิเคราะห์ในเกมนี้ให้ทุกคนดูนะครับ เป็นเกมที่ผมเล่นนะครับ เป็น gameplay นั่นเอง ที่ทุกคนกำลังดูก็คือผมพากย์นะครับ ก็ผมจะวิเคราะห์ให้ แต่ละช็อตต่อช็อตนะครับผมตัดสินใจยังไง แต่สไตล์การเล่น Murad อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะคนหลายคนนะ ผมเป็นประเภทแบบ เล่นแบบอ่าไม่ค่อยโผล่ตอนข้ามเห็นนะครับ คือผมจะเล่นแบบ แอบแอบปั๊บอยู่ๆก็โผล่อยู่ๆก็โผล่ไปฟันนะครับ อยู่ๆก็โผล่ไป ulti แบบให้เขาแบบไม่ทันตั้งตัวนะ ผมจะไม่เอาตัวโผล่ไปก่อนให้เขาเห็นตัวจะผมก็จะชอบชอบหลบชอบอะไรนะ อันนี้ผมเห็นเกมนี้ก็เอาอีดิทมานะ ผมก็เลยต้องเอาเป็นรองเท้า รถไอ้นี่นะรองเท้ารถซีซีนะรองเท้ารถการสถานะ เดี๋ยวก็ step ฟาร์ม ก็ใช้ skill สองให้โดนครับ แท็กกลางก็ นิดหน่อยครับผมก็วิ่งวิ่งไปครับรีบทำให้เร็วที่สุดแล้วก็รีบกลับไปฟาร์มต่อนะ โอเคส่วน item ก็จะขึ้นไปตรงหน้าจอนะครับ ที่ผมเล่นใน ในเกมนี้นะและใช้ได้หลายๆเกมนะครับผมก็ ก็ฟาร์มแดงไปครับ หนึ่งนาทีสี่หนึ่งนาทีสี่สิบถ้าเราฟาร์มประมาณ หนึ่งนาทีสามสิบวิได้นี่ยังดีนะครับมูราดนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งนาทีสี่สิบก็ไม่เป็นไรตอนล่างก็จะ gank กันละ ผมจะเข้ายอนนะช็อตนี้ แต่พอดีว่ายอนเขากดสปินไปก่อนนะก็เอาทีนี้เอาไปก่อนนะไม่เป็นไร โอเคช็อตแรกผมได้นะ ทีนี้ผมจะขึ้นรองเท้าเออไม่ขึ้นรองเท้าตีไวนะผมจะขึ้นเป็น ดาบตีเร็วนะอันเล็กแล้วก็ขึ้นรีบขึ้นรองเท้าสแกนทีซีเลยเพราะว่า ไฟใหญ่น่าจะเกิดขึ้นนะ ระยะมันไม่ถึงนะผมจะเข้าไปตียอนนะ โอเคครับกดออกมาเลยนะมูราดมันเป็นตัวที่เออทำแบบนี้ได้นะครับประมาณนั้นโอเคครับ ก็กีล่ากลับมาเจ็ดสามนะ ตอนนี้ผมผมไม่กลับแล้วโอเคผมเอาตรงนี้แล้วกันเพราะว่าการเนอะเออผมเข้า คือเพื่อนผมเขาเลือดโลกันหมดนะครับเพราะว่าคนอื่นจะอาจจะเขาอาจจะไปล่าเพื่อนผมนะเพราะว่าเขาไม่รู้นะผมอยู่ในพุ่มนี้ คืออาศัยหลักอาศัยเนียนนั่นแหละเมื่อกี้ เราก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับพอเรา gank ในล่างเสร็จเรากลับมาฟาร์มฟาร์ม คือผมเล่นมูหลาผมคือ buff แดงผมจะไม่ค่อยเอานะครับผมจะไม่ค่อยฟาร์ม buff แดง ผมจะชอบฟาร์ม buff แถวแถว buff ฟ้าเนี่ยสามตัวครบปุ๊บผมเดิน gank เลยนะ ประมาณนั้นแต่ตอนนี้เลนมังกรเราอยู่ล่างนะผมน่าจะได้ฟาร์มล่างบ้างนะ แล้วก็ฟาร์มเสร็จนะก็เดินไปดูบนนิดนึงนะครับเผื่อได้ kill นะ เผื่อได้เล่นกับเพื่อนนะ แต่หน้าเขาน่าจะรู้ตัว โอเคครับนะเคก็โดนขอบพอดีนะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะกลับไปนะพยายามหาอะไรตีไปก่อน คือมูราดนะผมถ้าเราจะเอาแรงคือแนะนำให้อัพสองนำไปเลยนะครับมันจะแรงมาก นะครับ skill สองเราเนี่ยลดเกราะต้องถ้าอัพถึงเวลตันสุดท้ายนะมันจะลดเกราะไปประมาณ อ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมก็ซึ่งมันถือว่าเยอะมากเลยนะ ทำให้เกราะแท้งตัวหนึ่งหายไปได้เลย item ชิ้นหนึ่งหายไปได้เลยนะแท้ง เมื่อกี้ผมเอาหน้าชนเขาสองทีนะ โอเคเพื่อ damage ตัวตรงนี้ผมเล่นพลาดนะครับมนุษย์เขามาแกล้งกันโอเค คือผมเล่นนานเกินไปนะเมื่อกี้ damage ผมไม่พอด้วย ช็อตพลาดก็คือเมื่อกี้คือผมอะคือผมเล่นคนอยู่คนเดียวนะ แล้ว ผมอะยังไม่ไปไหนสักที
บ้านบุ๊กแต่ว่า
เขาก็เลยมา gank ผมนะโอเคช็อตเมื่อกี้ช็อตพลาดนะครับ
ไม่บอกไป ไม่รู้อะ
เมื่อกี้ผมพิมพ์ไปบอกเขาว่าคือเขาไม่ตีล่างนะเพราะว่า คือเขาไม่ยอมดันล่างนะ เพราะว่าป่าเขามา gank บนผมนะ แทนที่เขาจะดันล่างแต่เขาไป ward buff นะครับ มันก็ มันก็ทำได้แหละ แต่ถ้าเกิด พูดเชิง เอาจริง ๆ คือควรจะเอาป้อมนะครับ ถ้าได้ป้อมแล้วมันได้มังกรมันได้ได้เล่นที่พื้นที่เล่นเยอะกว่า นะครับ คือช็อตเมื่อกี้เขาไปตัดฟ้ากันนะ ผมไม่ได้ห้ามเมื่อกี้ผม มันพุ่งไม่ถึงนะ ระยะผมหมดไปก่อนแล้วสองทีมันพุ่งได้แค่แค่ทีเดียวเมื่อกี้ มันพุ่งอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เมื่อกี้ผมก็เลยกะว่าจะเอาสองล็อกแหละแต่มันไม่ทันนะ มันมันไม่ถึง นี่หาช่วงจังหวะเล่นนะรอคีล่านะครับโอเคคีล่าเข้าแล้วนะเข้าผมโจมตีสองตัว โอเคน่าจะได้คีล่าโอเคครับ ก็เป็นช็อตง่ายๆนะครับ พยายาม ดูคีล่าดีๆแหละ แล้วก็ค่อยกด skill สอง โอเคครับเพื่อนเซตไฟให้สวย พยายาม พยายามอย่ากลับ อย่ากลับไปเล่นเยอะนะ เมื่อกี้ให้เราไปตอบพอนะ เมื่อกี้เห็นเทนผมเทนเขาเซตไฟให้สวยเฉยผมก็เลยลองลองกลับไป skill สองให้นะ เดี๋ยวทีมจะด่านะเพราะคือผมเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดเนี่ยผมก็เลยไม่เล่น คือกลับไปตามมารยาทแหละประมาณนั้น ก็เหมือนเดิมละตีแล้วก็ ตีตีตี อันนี้เสียเวลานิดนึงนะเพราะมีคน อ่าเขาเขาเรียกว่าฟ้าผมไปนะเขาเขาล่อว่าฟ้ามาเขาจะฟาร์มแล้วก็ลากมาได้ ก็ตีแล้ว พยายามตอนช่วงต้นเกมฟาร์มครับให้ใช้ skill หนึ่งแบบไวๆไปเลยนะ เพราะว่า มันจะได้นับ cooldown นะ cooldown จะดีจะได้ใช้ได้แบบ คือผมจะอัพ skill สองนำนะครับอันนี้เราตัดแยกตัวมาตีป้อมนะโอเคเล่นเป็นนาคอสนะ เพื่อนจะตีจะอะไรคือเมื่อกี้คือเป็นซีเนียลนะผมอ่านออกก็คือ เขาทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วล่ะเขาเพื่อนผมก็ได้ด้วยผมก็เลย อ่าจังหวะเมื่อกี้คลิปเข้าบ้านก็ตีป้อมนะครับเพราะว่าน่าจะคุ้มสุดละ อย่างคือซีเนียลก็ไม่ได้รอดง่ายขนาดนั้นซีเนียลก็น่าจะตายง่าย ดูเข้ามา อันนี้ก็ stack นี้ตรงนี้เล่นได้นะ แล้วก็สี่ครับแล้วก็พยายามหามุมเล่นนะ อันนี้คีร่าอยู่ในกำแพงนะโอเคปาดไปก่อนเขากัน damage สาม hit นะครับ คีร่าเขาปรับใหม่เขาเขากัน damage ได้สามฮิตนะ ตอนที่เขาใช้ ulti คามิโลแบบเตียวเซียน ผมเข้าไป อันนี้นี่ผมผมจะโดนนะนี่ผมจะโดนนะเมื่อกี้เนี่ยผมกดไม่กดกลับไม่ทันผมโดนอีกนิดตายนะ จังหวะเมื่อกี้ผมต้องแบบต้องกดออกมาก่อนนะเมื่อกี้มันฆ่าคีร่าได้แหละแต่ผมต้องกดออกมาก่อนนะ คือป้อมก็แรงแล้วก็ เอ่ออีกนิดก็แรงนะเมื่อกี้คือถ้าโดนก็คือตาย สิ่งสำคัญก็คือเราต้องกดเอ่อ skill สองให้แม่นๆนะครับ ต้องกะจังหวะดีๆว่า เขาจะใช้ skill อะไรใส่เรา หรือว่าเราควรจะกดกลับไปก่อนหรือเราควรจะต่อ โอเคนี่ผมเต็ม stack มาสองนะ ทีนี้เขา flicker นะเมื่อกี้ คือ โอเคเมื่อกี้อันนี้ก็ flicker นะ ผมไม่สามารถต่อ ตีต่อ stack เขาได้นะ นี่ผมก็ warp ล่อนะ อันนี้ผม warp ล่อนะครับ โอเคครับผม warp ล่อเหมือนจะกลับนะ เพราะว่าผมอะ รอให้ทีมมาเติมนะ ดู map รอให้ทีมมาเติมนะ โอเคครับ นี่ผมล่อสำเร็จแล้วนะครับ สังเกต map นะครับ เทนผมกำลังเดินมาเติมนะ อันนี้ผมก็จะหลอกโอเคนะขอผมขอใช้ skill ไม่โดนนะ ผมก็จะ เป็น combo นี่ครับ โอเคครับ ไปครับปึ๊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 บแล้วกดกลับเลยนะ กดกลับเลยครับ อันนี้เราดูเชิงนะ รอรอดูเชิงนะ โอเค โอเค warp แบบดูเชิงครับ แล้วก็กลับกลับไปเลยนะ โอเคเขากลับมากันป้อมแล้ว เมื่อกี้คือ ถ้าเราไม่กลับไปกันบ้านไปกัน ulti เพื่อนเมื่อกี้คือจบนะ ป้อมล่างเราแตกนะครับ ผมก็คือผมยืนรอแบบ warp รอรอเทนนะเทนมาครึ่งทางนะผมก็ เออเคลียร์ creep ให้ก่อนนะ คือมูหลาดเป็นตัวที่กันบ้านดีมากนะผมแต่ต้องการให้ถึงแพนด้ามา โอเคแพนด้าเขาผมปาดเขาไม่เข้านะ คือผมจะไม่กลับนะ ผมจะไม่กลับไปนะ ผมผมไม่พร้อม skill ไม่พร้อมผม เมื่อกี้ผมปาดแพนด้าแล้วมันไม่เข้าเลยนะ มันมันเบาๆนะ คือตอนผมฆ่าเขาฆ่ามาสี่ตัวแล้วก็จริงแต่ผมไม่ได้นะ เมื่อกี้ขนาดมีโบเคนคือผมเอาแพนด้าไม่เข้าผมก็เลย ไม่กลับไปนะ ผมปาด ถ้ากลับไปเมื่อกี้ผมโดนแพนด้าสวนตายนะ อย่างคือกลับไปแล้วผมไม่มีอะไรเล่นนะผมคีราสู้ skill นี่คีราโดดมาผมก็ skill สองนะแล้วกดกลับไปเลยนะ เพราะว่าผมมาใช้ skill ไปหมดแล้วนะครับผมก็คือ ใช้ทั้ง ulti ไปแล้วแต่เหลือ skill สองผมกด skill สองปุ๊บผมกดกลับเลย เพราะว่าการเขาต่อเลย นี่สีนครแหลมมาตัวเก็บ stack ชั้นดีนะ แล้วก็ไปครับ อันนี้ เมื่อกี้กด ulti มือผมลั่นนะ ผมคิดว่าเขาไม่ตายนะ ก็เลยกดลั่น เมื่อกี้ลาเขาผมนี่ได้ผมมี stack เล่นนะ นี่ก็ไปครับ กด skill สองแล้วก็ ulti ครับ อันนี้ยอน ยอนไม่ตายครับ damage ผมขาดไปแค่นิดเดียวครับ คือผมมันไม่ค่อยฟาร์มนะ ผมจะชอบ อ่า gank ทำเกมซะมากกว่า สังเกตดีๆนะผมจะไม่ค่อยฟาร์มนะ ผมจะ อ่าเอาแค่ buff ฟ้าเต็มที่แล้วก็กลับไป gank ผมก็ gank คือ คือต่อให้เราไม่ฟาร์มนะผมจะบอกว่าเอ่อการรวยเนี่ย การที่มูหลาจะรวยได้เนี่ยมันมาจาก creep lane ส่วนเป็นสัดส่วนใหญ่มากกว่านะครับ คือ ให้ผมฟาร์มฟาร์มฟาร์มนี่คือ creep แต่ละตัวนึงก็จะตายป่าป่าคือมันได้ตังค์ ก็ไม่ได้เยอะเท่า creep lane นะผมก็เลยเน้นเป็น gank ซะมากกว่านะเพราะ ว่าถ้าเราถ้าเรา gank เพื่อนแล้วเราทำเกมได้อะคือ มันได้ทั้งคนได้ทั้ง creep นะครับมันทำให้มูหลาดรวยง่ายนะประมาณนี้ แต่บางทีอ่ะผมก็ gank เพื่อนไม่ทันนะเพราะว่าเพื่อนคือบางจังหวะผมฟาร์มแล้วทีมผมก็ ไปก่อนอันนี้ใช่ไหม damage ผมขาดนะ ที่ขนาดมี Broken Spear นะผมมี Broken เกือบจะได้ Omni Arm เห็นไหม ผมยังไม่ได้อีกนิดเลยช็อตเมื่อกี้คือน่าจะได้นะก็ไม่ได้นะ ถ้าเป็นคนอื่นก็น่าจะ ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าคนอื่นก็จะปาดตายนะแต่ผมไม่ได้ใช้ skill สองเมื่อกี้ ต้องใช้ skill สองก่อนแล้วก็ ulti แล้วมันแล้วแต่จังหวะโอเคจังหวะนี้สวย อันนี้คือเมื่อกี้ฉากช็อตเมื่อกี้คือผมเล่นแบบให้เขาไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหนนะ อยู่ๆก็โผล่ไป ulti นะอันนี้ก็ไป ulti ไปก่อนนะเมื่อกี้แพนด้าเขา flicker กลับไปข้างหน้านะก็เลย ulti ไม่โดนผมจะเล็ง จะเล็งแพนด้าเลยเมื่อกี้ ตัดตัว fighter สำคัญเข้าไปก่อน กันเขาพลิก fight เราได้ เมื่อกี้แพนด้าเขา flicker มาข้างข้างหลังผมนะผมก็เลย ulti โดนตักถาง เขาไม่โดนเต็มที่ถ้าโดนเต็มที่เขาน่าจะ low เลยไหม น่าจะเอาได้นะพี่ นี่เราเดี๋ยวผมจะไป tag creep เพื่อนนะเพราะว่า น่าจะได้ของ item ละผมรีบเอา item
Advance on the enemy. Ignis.
อันนี้ชวนเพื่อเอาของเลยเพราะว่า creep บนผม ทำไว้นะครับผมเพิ่งไปเคลียร์ creep บนมาและ creep มันสูงนะ ช็อตนี้ก็ผมเอาของเลยผมตัดสินใจแล้วเพราะคือทีมเราอ่ะเขาเขาวิ่งไปเล่นล่างนะครับเพราะมันจะเป็นจุดสนใจ จุดสนใจนะครับก็คือเขาอาจจะไปกันล่างหรือว่าอะไรเงี้ยคือ กันล่างกันบนวันนั้นคือบน creep เราสูงนะตอนนั้นก็เลยเอาของไปเลยนะ อย่างคือ creep กลางเราก็ ชนกันด้วยนะครับก็ กว่าเขาจะมาเขาก็ต้องเคลียร์ creep ก่อนเข้า fight หรือว่ามาดูมาเช็คนะ อันนี้ซีเนียลเขาโดดแน่นอนนะผมก็เลยไม่พุ่งตามนะ เพราะว่าเราจะเสีย skill ฟรีๆนะผม อย่างคือผมไม่เห็นคีร่าเขาด้วย ใน map เมื่อกี้ ผมปล่อยมังกรล่างนะเพราะว่าทีมเราเล่นตรงกลางนะ โอเค นี่ผมรอ stack เกิดนะ stack ไม่เกิดก็โอเค stack เกิดแล้วนะ stack ไม่เกิดก็ผมก็จะไป ดักพุ่มด้วยกันผมเพื่อจะดูว่าจะมีใครเข้ามาในพุ่มหรือเปล่าถ้ามีคนเข้ามาในพุ่มก็จะ skill สองใส่เขา อันนี้โอเคครับยอนโดนไปเต็มๆเนี่ย skill สองผมจะแรงมากนะผมใช้เมื่อกี้ใส่ยอนนะ แค่ skill สอง skill เดียวนะผมคือยังไม่ได้พุ่งใส่คือถ้า ถ้าได้พุ่งอ่าสองอย่ายอนสักสองทีแล้วก็โอเคนี่คีล่าเขาพลาดนะ อันนี้ต้องจุกเลยนะโอเคครับนี่ครับต้องต้องกดให้ไวเลยนะ และผมเห็นแพนด้าอยู่ตรงกลางนะเมื่อกี้โอเคแพนด้าตรงกลางคือมีเพื่อนเราอยู่ นี่เดินแอบไปก่อนนะเดินแอบไปเอาเลือดก่อนนะเล่นแบบคล้ายๆนาคอสอะครับเลือดน้อยกลับไปเอา เลือดที่ creep นะครับไปตี creep เอาเลือด นี่ซีเนียลเขาน่าจะไม่รอดโอเคฮะ ผมจะเล่นแบบแนวแนวแบบกึ่งกึ่งแบบวับวับแวมแวมนะครับจะไม่ค่อยโผล่ให้เขาเห็น แบบคล้ายๆคิวเลนอ่ะผมเล่นแบบคล้ายๆคิวเลนคืออยู่ๆก็โผล่มานะ อยู่ๆก็โผล่มาจากป่าอะไรเงี้ยแล้วก็ปั๊บ dash นะผมจะไม่ค่อยเก็บ stack จาก อ่าตรง creep กลางถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนจริงๆ creep ตรง creep ในเลนอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนจริงผมจะไม่เก็บนะหรือเพื่อนเราไม่ถ้าเพื่อนเราโซนไม่มากพอผมจะ ผมจะตี stack แค่ตรงนั้นเพราะว่าบางทีถ้าเพื่อนเราอยู่ตรงกลางมากพอผมก็จะเก็บ stack ตรงนั้นได้แต่ถ้า เราไม่แน่ใจอะว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมายังไงเขายืนเล่นในป่าดักพุ่มอะไรเงี้ยผมจะ เก็บ stack จาก creep ป่าซะมากกว่านะต้องดูว่าทีมเล่นไปยังไงนะ มูราจเป็นตัวที่ต้องดูทีมด้วย คือผมเล่นเป็นตัวเปิดได้แหละทีนี้ทีม เราบางทีเขาไม่ได้ตามนะ แต่ผมก็ต้องกดกลับมากดนะ อันนี้ผมสอนทำคลิปนะ ก็ช็อตต่อช็อตผมจะอธิบายให้ว่าผมคิดยังไง อันนี้ที่ได้โดดมาผมก็โอเคครับ ไปใช้ skill สองใส่ mage นะ อย่างน้อยคือให้เขากลับบ้านไปนะ เพราะว่าทีมเราจะได้ทำ creep เข้าไปข้างใน นี่ผมลากมานี่นะ อันนี้เป็นเทคนิคเก่าสูตรเก่าโอเคผมจะเล็งคีร่านะ ถ้าไม่โดนไม่เป็นไรนะ ใช้ไปก่อนนะ ไม่โดนไม่เป็นไร <coughs> ผมปาดเขาไม่เข้านะ เดี๋ยวรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยพอเรารู้สึกว่าปาดไม่เข้านะ ต่อให้ผมคิวนำหรือว่าอะไรก็ตาม ถ้ารู้สึกปาดไม่เข้าให้เรา อ่ารีบไปขึ้นอ่ามุรามาสะนะ ผมจะใช้ทั้งคู่เลย ผมจะไม่ออก ชิ้นใดชิ้นเดียวนะ เวลาเล่นมูราผมอ่ะอ่าผมจะไม่ออก ชิ้นใดชิ้นเดียวนะเขาเรียกไงเออ Broken Spear ถ้า Broken Spear เอาอยู่ก็จะไม่ออกมุรามาสะนะ แต่ถ้า ออก Broken แล้วมันปาดไม่เข้าแบบเมื่อกี้คือปาดใครไม่เข้าเลยไม่ค่อยเข้า คือผมจะออกเป็นมุรามาสะ เอามาคู่กันเลยนะ เพราะว่ามันจะได้ทั้ง การที่ผมสู้กับแท้งแล้วก็ ไป burst carry เข้าตายในชุดเดียวนะ มันได้ทั้งสองอย่างนะ คือมันจะแรงขึ้น ถ้าถามว่าออกมุรามาสะอันนึงมันก็มันก็ดีไหมมันก็ดีอะแต่มันก็คุ้มแหละ แต่ในแต่ที่แต่ที่ผมเอา Broken ไว้ก็คือเพราะ Broken มันได้ damage เยอะนะมันได้ มันได้ damage ร้อยสิบนะ ถ้าเราไม่ได้มองส่วนของค่า stack เจาะเกราะนะครับ เพราะว่าเราอาจจะใช้ มุรามาสะชิ้นเดียวในการเจาะนะแต่มุรามาสะ damage มันไม่ไม่เท่า Broken Spear Broken Spear มันตอบโจทย์กว่า อันนี้รอ stack เล่นนะ ผมรอฝั่งนู้นเขาเข้านะ เคฝั่งนู้นเขาไม่เข้านะเขาเขากันบ้างนี่ skill สองไปกดออกมาเลยนะ รอจังหวะเล่นต่อไปนะ รอจังหวะเล่นนะ โอเคไม่เกี่ยวผมแค่ skill หยอกไปนะ นี่แล้วก็พุ่งไปเลยครับ แล้วก็ใช้ skill สองนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้กด skill สองนะ ถ้าใครเล่นจังหวะเมื่อกี้คือ step เมื่อกี้ถ้าใช้ step เมื่อกี้คือต้องใช้ skill สองก่อนแต่ผมอะผมเห็น damage มันมาที่ผมคือผมโดน damage เยอะไง ผมก็เลยรีบกด ulti ไปก่อนนะ เพราะว่า มันใช้ง่ายสุดนะครับ คืออย่างน้อยคือผมได้เลือดคืนนะ พยายามคิดไปก่อนว่าถ้ากด skill สองไปแล้วคือมันไม่ได้นะ คืออาจจะมันอาจจะทำได้ก็จริงอะแต่ skill สองคือผมเมื่อกี้ผมเสียเลือดเยอะผมกลัวตายนะผมก็เลยใช้ อ่าใช้ ulti ไปเลยเพราะมันดูดเลือดได้นะ เมื่อกี้ล่าเขาใส่ผมผมมีกรอบเสือนะผมเตรียมตัวไว้แล้วแหละว่า ถ้าผมไม่ค่อยตายอ่ะผมจะตายกับในหมู่เพื่อนนี่ผมใช้ ulti ใส่คีร่าไปเลยนะ เมื่อกี้ผมเอามาตานะผมก็เลยไม่โดน damage นะ ช็อตที่คีร่าโดดเข้ามาผมพุ่งเข้าใส่แล้ว ulti ไปเลยนะ ผมก็เลยรอดมาได้นะนี่ก็จะ นี่ผมมาทำอ่ะปาด creep นะปาด creep ไป creep เราเข้าป้อมไปนะเมื่อกี้จะปาด creep นะ นี่ขึ้นมุรามาสะมาเลยครับผม คือชิ้นสุดท้ายเป็นชิ้นทางเลือกนะผมจะเป็นเกาะเกิดหรือว่าอะไรก็ได้นี่เกมค่อนข้างตึงนะเพราะมันสิบ หกนาทีเข้าแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างใช้ได้เลย นี่ stack ตัวนี้เลี้ยงมานะครับผมจะไปปาด creep เหมือนเดิมเพื่อให้ creep ทุกเลนเราเข้านะ นี่ผมเดินมา stack ดูไม่มีใครนะนี่นี่ไปอ้อมเลยนะ ตีบ้านเลยนะครับโอเคครับ ก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ
จะ
บ๊ายบาย
ฝืนไปทำไมเมื่อไม่มีทางให้ฉันนั้นเดินไป ความรักที่มีถึงแม้มันล้นใจ ให้เธอมากมายเท่าไรฉันก็ยังเสียใจ